อือสบายดีพี่น้องถือละเตง
สมมุติพ้นพ้นโต๊ะก็สิแข่งมาผู้เดียว
อ้าวเถื่อมันฝนตกเนาะบ่เช้าจักเถื่อหอยเวลามากก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็มาลู่ๆรู้แล้ว
หามา
ลูก
เออสบายดีพี่น้อง <laughs> ตบไปถือแล้วน่ะเออ
เมื่อคืนกูว่าอันพ่อยพ่อสีประกันบัดลงมากูบัดบ่งเมื่อเนาะ
อ่า
ก็มาแล้วก็เอ่อดังอันเพิ่นดังไผอีอีฝนบัดตกแซ่แซ่แม่งอดผตอดบักหม่ำ
ตอนใช้น่ะ
ตอดก็
ตอนฮะโอ้ย <laughs> หายบ่แหละ
เนาะ
หายเลย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ ว่าเนี่ยลูกมาเยี่ยงไผให้ได้นะบักฮา <laughs> ลุดแล้วทางเราหัวจักก่อนหมดแล้วว่าเสียงปากแม่งอดนั่นว่าใช่แม่เท้า
ใช่เปล่า
กูหลอนนะเด้นี่เงี้ยเมืองไห
อืม หายก็อดเอาเป็นครอบเป็นครัวล่ะบ่ได้มีกันสองคนในบัดนี้ มีลูกนำได้บาทนี่เออเฮาก็ลืม จะเอาเมียแต่ละคนน่ะจะได้ลูกนำอยู่พี่บ่ได้บ่
โอ้ได้เรื่อง
เราไปทางไหนสิกินเขาได้
วะ
โอ้ยบอกกิน
ถอกมัมสิกินน้ำนี่แกงเฮ็ดนะ
พอแคนถ้วยแกงเฮ็ดกูกินวงหนึ่งอีซี่ก็บ่ได้กินดอก
ยังตากหมวกกับหมวกเหม็น
เจ็บเด้
เป็นหยัง
เป็นผี
เฮ็ดยังเฮ้ยเฮ็ดพอเองก็หานะ
ว่าสิสิมานเขานะฮะอีพ่อก็เป็นสขี้แห่พอ
คานนี้ก็ก็เมื่อคืนเมื่อคืนเบิ่งมันปวดป้าโตเป็นหาย่างเลาะ
ไปกินไปกินมาไว้ไว้มันช่วยเลย
หันแหละแม่เฒ่าเว้าผัดบอกไปเอามาใส่มันบ่ได้ปวดใด
ฝนจะต้องห้ำนี่
บ่ทันตายก็เป็นผีนะ
บอกเขาไปเอามาเขียบมาแหง
เอามาใส่เอามาแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ใส่
อืม
ฮ่าไข่กว่า
มันแตกก่อน
ไข่กว่าบ้านเนี้ย
อืม
อีพ่อแห่งเป็นจะขี้แห่
อืม
จุเพิ่นสิมานเขาได้จุเฮ็ดหน้าลายถุงยายแปรแต่งโตวแล้วเจ้านะ
จะไปสภาพนี้
สภาพนั่นแม่นบ่
ฮึฮึ
ผมก็สิยำหย่องหน่อยหนึงแม่นบ่
สิไปสภาพนี้
เนี่ยนั่งกินนะกันในตุกนี่
เฮ้ยเฮ้ยหวีผม
อืมหวีละเพิ่น
อืมหวีผมเฮ้ย
อาบกินไปกินช่วย
อืมนี่ไปกินจนเป็นลมเป็นน่องบนเป่าหน้าบ่มีแต่ขี้ต้มและโผเอาน้ำทาง
แกงเห็ด
โจหาเอ้ยตายแล้วกูบัดนี้
เออสิให้ไปเอาน้ำนะใส่มาเป่าเห็นแต่ขี้ต้มมานะมาโผอืม
อย่างน้อยอุ้มอุ้มถิ่มลงน้ำเท่านั้นก็แค่ขี้ต้มนี่บ่อยากไหวได้
อืม
ทุกแดกฟาดลงให้หน้าแท้นั่นแหละ
โธ่แฮงนักนั่นนี่
ให้อุ้มมึงเบิ่งสภาพเจะคองให้อุ้ม
อยากจะมาจะกลับ
อิหยังคือยังบ่ให้กินข้าวสาวบักหม่ำนะบ่
ขึ้นไปเทิงฮะก็ลงมาของใด
เออเฮาสอนเพิ่นลงมาเด้
เกือบกระขาดก็โอ้
สอนถ่ายรถเฮาลงมาแต่กี้นี่หม่ำมึงดีได้ใจบ่
สิไปสิมาซิงซิงซื้อเกิบจะแปรบ่บัดนี้
หมอ
ดีใจว่าซั่น
สิบ้าตีนไปแล้วบัด
ไปปลาไปคือแม่บ่
ดีใจว่าซั่น
รอปีหนึ่งแล้วนี่มันสิได้เมื่อนี่
มึงสิจื้อแม่ใหญ่มึงยุจื้อแม่ใหญ่สิจื้อมึงยุจื้อกูว่าแม่ใหญ่บ่จื้อมึงเดี๋ยวนี้
เขาบ่จื้อครับตัวเขาทำทาม
หับกินเลยไหม
ปิดตาปิดปิดหูปิดตา เห็นมือจางๆจังซี่
ยายแปรสิเมื่อบ้านเมียเก่าเพิ่นยังเงี่ยงได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เมื่อเฮือนเมียเก่าแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เฮือนเมียเก่าอันผัวแล้วแหละนี่
แต่ว่าเมียเก่าน่ะบ่ได้อยู่ในเรือนแล้วแม่นบ่เฮ้ย
เมียน้อยสิไปหาเมียใหญ่
<laughs> อิ๊ว
อี
เออ
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เขาบ่ได้อยู่นะหัน
เคยเว้าหยอกแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยอะไรไผไปเยี่ยงน่ะได้บ่นั่นน่ะ
มันได้กบตุกตุตุกโตน
ก็คอยเนื้อไป
อ๋อ
สิตายอยู่งอกงอกมันบืนไปเห็นอะไรจ้ะ
อืม อืม
อืม
อะบ่ไปไผสิไป
ให้พ่อไป
เจอซึกถล่มซะติ
หับกินนะ
หาหาแล้วพี่เอ้ยบาดนี้จะมีลูกมีเต้าแห่งเต็กแล้วเนาะ
ถามมันดูมันอยากให้เขาไปอยู่ไปหาหยังกันล่ะพอแต่ติงโต
ห่วย
ว้าวนั่นนี่นะ
เจ้าจะต้องเห็นให้เขาเสียใจก่อนได้ไปแล้วก็ถึงเวลามาแล้วก็มา
เฮ้ยไอ้ต่วนลืมน้ำมันเมื่อดังไพ่มันใส่ธงไว้น่ะ
อย่าไปแจ้งเลย ไม่ใช่น้ำมันหยัง
ไอ้ยา
เด้น่ะ
หน่อไม้หน่อไม้อันร้านเคยเลย
อี อีซีก็เอาขึ้นไปส่ง <laughs> ลืมน้ำมันมาบ้านนี่มันย่างขึ้นไปส่งอีกแซ่บบ่หม่ำเอ้ย
หับกินซะแต่มึงนะบาทนี่
โอ้ เอา
กินแล้วกินแล้ว
เออกินมันอิ่มเด้ออย่าเร็วเด้อลูก
อย่าเร่งมันหลายเดี๋ยวเขาติดคอมันตายเขาเช่นอะไร
อืม ไปสิบ่ได้ไปซ้ำ
กินคำใหญ่ๆ
ยัดเขายัดเขาแค้นเขาตายมันสุดยอด
บ่มันลงเข้ามาในต้นไม้น่ะ
เมื่อคืน
อ๋อเขาคือเที่ยวได้บ่นี่
ห้วยบ่เห็นบ่ขางหัวน่ะ
หมุนหมดต้นบักใหญ่เนาะต้นหยังแหละน่ะ
ต้นพ่อ
เออต้นโพออกซ้ำลงทับทางหัวเฮือนอีสี
ข้อยก็คืนไปนี่สิบักกกมังย่อมวะ
พอดีแล้วได้เฮ็ดผัก
เขาบ่ยอมไก่เฮือนน่ะ
อืม
มันเป็นหยังคือสิบัก
โอ้ยคันดูกวดใบมันก็ไข่อยู่
อืม ใบมันหล่น
พูนยาสีฟันแล้วเกลือ
เกลือ
ยายแปรโอ้ย
ป้ากินข้าวได้จังได๋ไปแปรงฟันตาดับคนเลยสะอาด
ยาสีฟันล่ะคือเกลือแล้ว
อื
ยาสีฟันคือกระทอเกลือโลด
ม อันนี้แล้วมันดีกว่ายาสีฟัน มีมีโปรตีน
ใส่แป้งไข่อยู่เฮ้ยใส่มือนี่
มือ
มีโปรตีนอีกนะ
ติ ใส่มือแล้วก็มือถูเลย
อม อมแล้วก็ถู
เนี่ยได้ผู้เฒ่าโบราณฮะตะกี้
เฮ้ย
ยายแปรเอ้ยแป้งก็มีเอาแป้งหั่นน่ะยายแปร
อันเด็ก
มันบ่ได้ถ่อแป้งเด้อข้อยสิบอกเจ้าเด้อ
ขนาดแนวแซ่บๆกูยังบอกกินกูยังไปปิ้งปลาแดก จบ ข่าว
คันคุมื้อนี่เขาสิว่าสกปรกยายแปรเอ้ยเออให้อย่าให้เว้าแป้นลายคันแบบนั้นน่ะแป้งสีพันก็มี
เพิ่นจะเอาเสืออีกได้เสร็จหนานะเฮ้ยเพิ่นบ่ยอมเอาแพ้เด้อเฮ้ย
น่ะหมูท่วงแล้วก็จอบมาหาแนวเศษไม้แล้วก็เด้ <laughs> อิ๊วกูเบื่อเด้กูเบื่อเด้
อืมกลับมันก็แค่
กินอะไรมาจะคืนจะได้ยังเมื่อตอน
ดีใจอยู่บ่สิได้ลูก
น่าดีใจเลยเนาะ
อืม
เสียแฟนพุ่นคอยเนาะ
บ่
ดีใจก็สิตาเขียวใส่กันดุหลายกับเมียนั่น
ได้ยังเมื่อตอนใหญ่ๆมัน
อารมณ์มันสิบ่คือเก่าแล้วแหละบัดนี้มันท้องมันใสนี่
มันจะแตกกบกับสามโตกับบ่อิ่ม
ขึ้น อีซีนะ
เออ
ขึ้นๆลงๆแล้วบาดนี้
นี่นี่มีแต่แกะแกะ
สิเลี้ยงไว้บ่จ้ะ
อารมณ์มันบ่คือเก่าแล้วได
เฮ้ย ปวดเหนียว
ผู้ขางน้องหั้นน่ะ
เด้นี่กระปุก
ทางน้องเขามีท่ามันเว้ย
สิเป็นหยังพ่อใหญ่เสือเลาก็ตายแต่เหิงแล้วมีแต่ทาสซื่อๆ
พญาเชิกจะหันรับตาไปเด้อวะ
ให้เหี่ยว
น้อยรับโยปิดตาเมียจังเห็นมือจางๆ
อีกี้บ่เห็นว่ามันมามันมาแล่นไปไปเหี่ยวใส่ตีนถาดแล้วเลย จึ๊ก
ขึ้นก่อน
สั่งยายแป้นไปบอกทันทีเลยยายแป้ก็
มาแม่มากินข้าวหน่อย
ยายแป้ก็ไปเคาะถาดกงกงกงหมายถึงกับน้ำชาลูกหลาน
บ่
อืม
อืมจนเอาไปเสือไพ่ปะเหี่ยวเสียถาดกูบ่
อืม
ตาย
หมายถึงกับน้ำชาลูกอืมเด็กน้อย
บ่จักเนาะเด็กน้อยเลย
มันเห็นขาวๆมันก็แล่นไปแล้วเฮ้ย
ปีกยังวะนะวะหยิบกินลูกกินมันอิ่ม
ปิ้งปลา
ไอ้ไว้มา
เออบ่มีมะขามไปต้มกบใส่อันอิหยังนะ
ใบสมเสียว
ใบอันสมพอดี
เออเต็บเด้
มะขามมันลงมากระท่อหนึ่งอีซี่มันกินเบิดน่ะ
นี่นะกระตา
อ๋อ
ก็คือบ่ใส่เออแกงเห็ดละโงก
บ่เฮ้ยไปไปหาเฮ็ดละโงกนะเฮ้ย
พี่พ่อ
ได้เมื่อคืนนี้
อิ่มแล้ว
โว้ย
บ่มาอิ่มแล้วบ่
กินน้ำ
มาถ่ายเสื้อฉันว่าจะถ่ายชุดนี่
ขี่รถพอเฒ่าแล้วนะบัดนี้ตอดๆอยู่
โถกันอันนั่น
มาก็ยินเสียงเขาจมกัน
ไปจบไปเลย
หายเมียหายผัวเลย
อีซีนะ
อืม
หายเห็นเฮ้ย
เพิ่นไปบ่จักมาเด้มันเลยโทรไปบอกปู่บอกย่าทางนั้นให้บอกให้สอนหั้นแหละคันบ่เปลี่ยนน่ะมัน
โทรเฮิงบ่ได้น่ะ
มันสิอันนั้นมื้อวานมื้อซืนนี่เขาเลยโทรขึ้นมาหายหัวเพิ่นบัดนี้ <laughs> เพิ่นหายเมียบัดนี้ก็แบบก็แบบหมู่เฮาเจ้าข่อยเลยเฮ้ยผัวเฮ็ดบ่ดีเฮาก็ต้องโทรแรงบอกทางนั้นแม่นบ่
ว้าย
ให้ทางนั้นบอกสอนเอาได้ลูกเต้าเจ้าคันซั้นแล้วข่อยปะได้โลดแหล้ว เออ
นุ่งชุดมันเต้
ทางนั้นก็บัดนี้เอื้อยน้องเขาทางนั้นเขาก็โทรขึ้นมาก็มาบอกเพิ่นเขาก็มาหายเพิ่นให้เพิ่นเป็นคู่เป็นคนบ่ให้เพิ่นขี้คร้านบ่ให้ไปร่ำไปเลยสารพัดแหล้วเนาะเพิ่นก็หายเมียแล้วบัดนี้ว่าเมีย
เฮ้ยข้างข้านนะข้างข้านนะมันก็ธรรมดาอยู่ มันไปลำไปเลยนานคนนั้น
ไปแล้วมันบ่จักจุดอะไรซิมันก็บ่อยากให้ไปคันไปตั้งแต่นี้ผัดผู้อื่นเช้าผู้มา
เออ
แม่นอยู่ไปหากินได้มาก็มันหักมันบ่อันนั้นเด้
บ่แม่นห้อยแนวน่ะ
อืม
เสื้อนะฮะมาเปลี่ยนใหม่ลูกตัวใดมันใหม่นะมันเก่าแห้งนะลูก
ใช้ชุดตัวหนึ่งเด้อตัวสาวซื้อ
บ่มีตัวใหม่บ่เสื้อผ้านะเดี๋ยวนี้ค่ะ
ตัวสาวซื้อมาให้หั้นนะสองชุดน่ะเก่าบ่แล้วหั้นแหล้วมันนุ่งจนตายคาคิง
มึงดูนะจะอีหยังมีแต่ขี้ตมขี้สูดในเสื้อตัวนี้นะ
มันนั่นนะนุ่งตัวใช้ชุดตัวซื้อมาให้ชุดตัวหนึ่งคือว่ายังใหม่อยู่ยายแป้
มามาหา
อืม เฮ้ยเอ้ยใส่ส่งเลยเด้อเฮ้ยอย่าไปใส่สินพะเลิงพะเลิงเลยเฮ้ยเด้อไปเอาส่งที่อันใส่ตัวใส่กางเกงในอยู่บ่
เบ้อ
มาบัดตาเขียวสิเมียละง่างละง่างอยู่
เอาเสือใหม่เนี่ยเด้อโตกะเฮ้ยเอ้ยเอาไป
เออแลใช้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ยังใหม่กว่าตัวนี้นี่เสือส่งเสือออกมามันม่วนเฮาเอามาให้เด้นี่
เออ
แม่นเบิดแหละอันนี้
ว่าได้เสือบักอีหนุ่มบ่ได้
บ่เสือหญ้าอีกี้เอามาจากกรุงเทพ
นึกว่าตัวอีหนุ่มได้ตัวใหญ่
ลูกเฒ่าแก่เขาเจ้าเอาให้
ที่เมียว
สีแดงสีแดงก็งามอยู่คือเก่าเบิดเสือผาเพิ่นนะ
แกตัวใดบ้า
มันนุ่งมันบ่มีโต
โอ้ยมันนุ่งอะมันใช่ขี้ต้ม
นุ่งบ่จักตัวเก่าตัวใหม่
มันกินยังอันนี้กูเหี้ย
นี่เสือดำนี่นะ
ฮะ
เอาตัวดำนี่ เอาตัวดำนี่ เอาเอา
เอาตัวนี้
เบิ่งให้มันปีนตัวแดงปีนออกมาดูห้ามตัวแดงน่ะ
นี่บ่ ป้าเอาไปลาบน่ะได้กินของเฮือนบ่าวบอยเด้อบ่ได้กินแต่เฮาเงิน50บาท
แดงหมักตัวแดงหมักที่ประเมน
ปวดเหนียวเลย
มักซูเปอร์แมน
อืม
มักซูเปอร์แมนก็ใส่ซูเปอร์แมนซักน่ะก็ซักให้มันน่ะก็ยองดีๆแหน่คันมันเปื้อนน่ะก็เด้เออน่ะซูเปอร์แมนน่ะยังใหม่แหน่เด้นะเออใส่ตัวนั้นแหละ
มามา
เอา
เอาบ่เสือแขนยาวนี่
บอ
สิเมื่อเยี่ยมแม่ใหญ่ก็เห็นบ่ขี้ขอขี้ไคก็บ่ฮูกให้มัน
เสือแขนยาว
ไผน่ะ
แล้วเบิ่งยังเต็มคออะหยะอยู่
ไผน่ะ
อาบน้ำมื้อคืนนี่ก็บ่ฮูกให้
โว้ยสิตาย
ปีหนึ่งเมื่อเห็นกันเทื่อหนึ่งก็ให้มันเกลี้ยงมันกวางละบ่อันนี้จักมันหยังมีแต่ขี้ไคเต็มคออยู่
ไปไปเอามาเนี่ยถุงยางนะมา
ยัง ยังการไม่แงนแงนอยู่
เด้อ มาถุงยาง
ฮะ ใช้
นั่นแหละ
อันนี้บ่โอ้ย
ซึ่งได้บ่
ยางใหญ่โอ้ยางโห
ป้าๆขึ้นไปไว้จังได๋เขาสิไปเว้าเถียงกันอีกเว้าผัวเมียเขาหั้นแหล้วไป ไปเอาอีซีไป
ก็ว่าเอาดอกมากระยากันแล้ว
ตัดหัวโลนหมดเลยเออนั่งกับหนูนี่เรียนออก
โอ้
แล้วปะ
เพิ่นสิไปฮอดก็แม่นของข้อยเด้อนี่
ติดกูตายอีกแล้ว
สิขึ้นทางใดไปทางใดก่อนนี่นะ
ไม่ใช่บ้านอุดมไส้
อันนี้สิสูบยาอยู่บ่เด้นะโอ้ย
มือนะกูว่าจะเจ็บสายเลยจะโทรศัพท์หลุดมือ
ไปไปยังวะ
ดึงด้วยครับ
ไปไปยังสูบยาอยู่ ไปอย่างนั้นแหละ
คือบ่ได้ครับ
ไปพี่น้องเอ้ย
ไปดึงไป
บ่ได้ครับเอ้ย
ไปเปลี่ยนธงใหม่แล้วผสมราคาแปดเก้าร้อยค่าจุดจุด มาบ่ได้ซะมันหยำอิหยังวะอืมตายมาบ่ได้อื้อหีกโลดแหน่เป็นอะไร
ไปซื้อไปซื้อกับเตงนี่นะครับตัวอยากได้ธงดีนะสำเนียงแล้วเด้อพี่น้อง
โหโหป้า